โอ้จับเด็กๆอาบน้ำ มันร้อนอากาศมันร้อนพี่น้อง อาบน้ำแล้วก็เล่นกันสิจ๊ะ โอ้ <laughs> โอ้โอ้ อาบน้ำได้เล่นกันสิจ๊ะ <laughs> อาบน้ำแล้ว อาบน้ำอาบน้ำแล้วอารมณ์ดี อาบน้ำอารมณ์ดีอาบน้ำอารมณ์ดี <laughs> อาบน้ำอารมณ์ดีฮะ เด็กๆอาบน้ำอารมณ์ดีอะลูก เฮ้ย นะ กลับมานี่ลิ้นห้อยเลยนะเด็กๆอ่ะ นะอาบน้ำทุกวัน เช้ามากลับมาจากบ้านยายต้องอาบน้ำนะ สงสาร สงสารเด็กๆนะ หิวแล้วนะ ข้าวเจ้าหิวข้าวเจ้าหิว กินไปเล่นไปนะคะกินไปเล่นไป อาบน้ำเสร็จ สบายตัวนะคะ ผ้าก็ ชุบน้ำให้ใหม่แล้วนะผ้าชุบน้ำให้ เด็กๆก็จะได้ ไอ้พันนี้นะ happy happy นะ อาบน้ำเสร็จ อาบน้ำเสร็จแล้วก็โยนใส่กันเลยนะ เด็กๆเขาจะชอบพออาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะประมาณนี้ฮะ ผัดกันมากินนะ อาหารน้องหมา ผัดกันมากิน ผัดกันผัดกัน วิ่งเล่นทีก็หิวทีนะจ๊ะ วิ่งเล่นทีก็หิวทีนะจ๊ะ หางดงแดงดงแดงนะข้าวเหนียวเวลาเขาได้ทานข้าวนะคะ ได้ทานข้าว ดงแดงดงแดงนะ นะพี่โชคออกไปไหนออกไปข้างนอกแล้วพี่โชคร้อนก็ร้อนนะ ต้องออกไปเอาพี่โชคเข้ามา อาบน้ำเสร็จแล้ว สบายตัวแล้วนะคะ